เจริญในธรรมโยม ครั้งนี้ฟังและพิจารณาดูพระสูตร อริยมรรคมีองค์แปด หนทางอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐ มีแปดข้อ ว่าแต่ละข้อมีรายละเอียดปลีกย่อยเป็นอย่างไร เพื่อให้เราเข้าใจปฏิบัติได้ถูกต้องตรงตามคำสอนของพระศาสดา จากแปดข้อถ้าย่อเหลือสาม ก็มีเป็นปัญญา ศีล สมาธิ ถ้าย่อเหลือสอง ก็มีเป็น สมถะกับวิปัสสนา ถ้าย่อเหลือหนึ่งก็คืออานาปานสติ โยม หากเจริญสติอยู่ และทำในใจตรงตามที่พระศาสดาบอกสอน ก็เป็นนั้นว่าเวลานั้นกำลังปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดอยู่ เพราะฉะนั้น หากเข้าใจรายละเอียดแล้ว เราปฏิบัติได้ง่ายขึ้น และถูกต้องตรงตามคำสอนด้วย เป็นเหตุให้พ้นทุกข์ได้จริงทั้งในปัจจุบันและอนาคต ต่อไปฟังและ พิจารณาดูพระสูตรอริยมรรคมีองค์แปด พระศาสดาตรัสกับภิกษุ ว่า
ภิกษุทั้งหลาย ก็อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างไรเล่า คือหนทางอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนี้เอง องค์แปดคือ ความเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิ ความดำริชอบ สัมมาสังกัปปะ วาจาชอบ สัมมาวาจา การงานชอบ สัมมากัมมันตะ อาชีวะชอบ สัมมาอาชีวะ ความเพียรชอบ สัมมาวายามะ ความระลึกชอบ สัมมาสติ ความตั้งใจมั่นชอบ สัมมาสมาธิ
โยม คำว่าชอบ นี้คือ ถูกต้องตรงตามที่พระศาสดาบอกสอน ทุกข้อในอริยมรรคมีองค์แปดนี้ หรือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทุกข์และความดับไม่เหลือของทุกข์ หากไม่ตรงตามคำสอนของพระศาสดา ถือว่าเป็นมิจฉาคือผิด
ภิกษุทั้งหลาย ความเห็นชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ความรู้ในทุกข์ ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความรู้ในหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อันใด นี้เราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ
โยม ความเห็นชอบ ก็คือความคิดรู้ถูกต้อง ถูกตรงตามพระศาสดาบอกสอนคือ ความรู้ในทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ หนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ หากไปรู้เห็นเป็นอย่างอื่น เรื่องอื่นๆ คือเห็นผิด
ภิกษุทั้งหลาย ความดำริชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ความดำริในการออกจากกาม ความดำริในการไม่พยาบาท ความดำริในการไม่เบียดเบียน นี้เราเรียกว่าสัมมาสังกัปปะ
โยม ความดำริชอบก็คือคิดหรือ ไตร่ตรอง ความคิดที่ถูกต้องตรงตามพระศาสดาก็คือความคิดออกจากกาม ไม่คิดหาความสุขทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ความคิดในการไม่พยาบาท ความคิดในการไม่เบียดเบียน โยม ความเห็นชอบ ความดำริชอบ เป็นส่วนของปัญญา ใครที่สนใจฟังคำสอนของพระศาสดาก็จะมีปัญญา มีวิชา มีความรู้ ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรเป็นมิจฉาทิฏฐิ อะไรเป็นสัมมาทิฏฐิ จะรู้จักทุกข์ที่ถูกต้อง รู้จักความสุขที่ควรกลัว และความสุขที่ไม่ควรกลัว เมื่อเอาไปปฏิบัติ ความทุกข์ทั้งปัจจุบันและอนาคต ก็จะลดลง และหมดไป
ภิกษุทั้งหลาย วาจาชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย การเว้นจากการพูดเท็จ การเว้นจากการพูดยุให้แตกกัน การเว้นจากการพูดหยาบ การเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ นี้เราเรียกว่าสัมมาวาจา
โยม วาจาชอบนี้ก็คือวาจาที่เป็นกุศล ตามกุศลกรรมบทสิบ
ภิกษุทั้งหลาย การงานชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย การเว้นจากการฆ่าสัตว์ การเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ การเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า สัมมากัมมันตะ
โยม การงานชอบนี้ก็คือการงานที่เป็นกุศล ตามกุศลกรรมบถสิบ ก็คือศีลห้า สามข้อแรก
ภิกษุทั้งหลาย อาชีวะชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในกรณีนี้ ละการหาเลี้ยงชีพที่ผิดเสีย สำเร็จความเป็นอยู่ด้วยการหาเลี้ยงชีพที่ชอบ นี้เราเรียกว่าสัมมาอาชีวะ
โยม อาชีวะชอบ อาชีพของภิกษุ ของสมณะในธรรมวินัยนี้ พระศาสดาตรัสว่ามีอาชีพขอทาน ก็คือขอเขากิน สิ่งที่ไม่ควรทำ ก็จะเป็นข้อห้ามอยู่ในศีล สำหรับของอุบาสก ก็จะมีอาชีพที่พระองค์ตรัสว่าไม่ควรทำห้าอย่าง คือ การค้าขายสัตตา การค้าขายสัตว์ การค้าขายเนื้อสัตว์ การค้าขายน้ำเมา การค้าขายยาพิษ ใครทำอยู่ก็ยังไม่ต้องเดือดร้อนใจมาก ให้ตั้งจิตว่าหากมีโอกาสเราจะละเลิก หรือหากใครกำลังคิดจะทำ ก็อาจจะมองไปทางอาชีพอื่น การค้าขายสัตว์น่าจะหมายถึง สัตว์ที่ยังมีชีวิต ขายให้เขาซื้อเอาไปฆ่า ส่วนคนค้าขายเนื้อสัตว์ น่าจะหมายถึง ซื้อสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่ มาฆ่าแล้วนำไปขาย ส่วนผู้ที่ซื้อมาทำอาหาร ก็ไม่เกี่ยว ไม่มีส่วนรู้เห็นในการฆ่า โยม วาจาชอบ การงานชอบ อาชีวะชอบ สามข้อนี้เป็นส่วนของศีล
ภิกษุทั้งหลาย ความเพียรชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความไม่บังเกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้บังเกิด ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการละเสียซึ่งอกุศลธรรมอันเป็นบาป ที่บังเกิดขึ้นแล้ว ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อการบังเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้บังเกิด ย่อมปลูกความพอใจ ย่อมพยายาม ย่อมปรารภความเพียร ย่อมประคองจิต ย่อมตั้งจิตไว้ เพื่อความยั่งยืน ความไม่เลอะเลือน ความงอกงามยิ่งขึ้น ความไพบูลย์ ความเจริญ ความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ที่บังเกิดขึ้นแล้ว นี้เราเรียกว่าสัมมาวายามะ
โยม ความเพียรนี้เป็นบทธรรมที่พระศาสดาแยกอธิบายเป็นบทธรรมเดียว ที่ปฏิบัติแล้วสามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้เลย ชื่อว่าสัมมัปปธานสี่ และในบทแห่งธรรม เจ็ดบทของโพธิปักขิยธรรม มีความเพียรอยู่ถึงหกบท ความเพียรความพยายามมีผลมาก
ภิกษุทั้งหลาย ความระลึกชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ นี้เราเรียกว่าสัมมาสติ
โยม บทสติก็เป็นอีกบทที่พระศาสดาแยกอธิบายเป็นบทธรรมเดียว ที่ปฏิบัติแล้วสามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ ชื่อว่าสติปัฏฐานสี่ และในบทแห่งธรรมเจ็ดบทของโพธิปักขิยธรรม มีสติอยู่ถึงห้าบท และบทพึ่งตนพึ่งธรรม พระองค์ก็ใช้บทสตินี้ให้เป็นที่พึ่ง คือพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ เห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ เห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ บทแห่งธรรมของพระองค์ ปฏิบัติบทใดบทหนึ่งแล้ว ก็ทำให้บทอื่นๆมีครบขึ้นมาด้วย จึงง่ายต่อการเลือกปฏิบัติของแต่ละคน แต่ละเวลา แต่ละสถานที่ ทุกขณะอิริยาบถ จะยืน เดิน นั่ง นอน หรือทำกิจการงานอยู่ก็ได้ พระองค์บอกสอนไว้หมด ไม่ยาก หรือแค่ฝึกมีสติเอาจิตมารู้ลมหายใจ ชั่วเวลาแค่ลัดนิ้วมือ วันละสามเวลาพระองค์ก็ชมแล้ว
ภิกษุทั้งหลาย ความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลาย เข้าถึงฌานที่หนึ่ง อันมีวิตกวิจาร มีปีติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะวิตกวิจารรำงับลง เธอเข้าถึงฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะปีติจางหายไป เธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้ มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม และได้เสวยสุขด้วยนามกาย ย่อมเข้าถึงฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่า เป็นผู้เฉยอยู่ได้ มีสติ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วแลอยู่ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ และเพราะความดับหายไปแห่งโสมนัส และโทมนัสในกาลก่อน เธอย่อมเข้าถึงฌานที่สี่ อันไม่ทุกข์และไม่สุข มีแต่สติอันบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ นี้เราเรียกว่าสัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่าอริยสัจ คือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เอวัง
โยม ความตั้งใจมั่นชอบนี้พระศาสดาตรัสว่าให้ผลความสุขในปัจจุบัน และเป็นความสุขที่ไม่ควรกลัว แก้ฌานที่หนึ่งคือแก้สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากอกุศลธรรมทั้งหลายเข้าถึงฌานที่หนึ่ง อันมีวิตกวิจารมีปิติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ ก็สามารถพิจารณาเห็นการเกิดดับของธรรมะในจิต ก็หลุดพ้นจากการยึดติดได้ หรือในฌานใด ก็ได้ ไม่ต้องทำครบทั้งสี่ฌานหรือ ถึงฌานที่สี่ โยม ความระลึกชอบ ความเพียรชอบ ความตั้งใจมั่นชอบนี้เป็นส่วนของสมาธิ โยม บทอริยมรรคมีองค์แปด พระศาสดาบอกสอนอธิบาย การปฏิบัติวิธีลัดไว้ด้วย ไม่ต้องทำทุกข้อ แค่ทำในใจให้ตรงตามที่พระศาสดาบอกสอนไว้ ไม่ยาก ศึกษาเสพคบไปเรื่อยๆ เป็นยาถ่ายทุกข์ หมดทุกข์ได้จริง ไม่ต้องใช้เงิน ใครศึกษามากปฏิบัติมาก ความทุกข์ลดลงทุกขั้นตอนของการปฏิบัติ ให้ผลกับทุกคน ไม่เลือกชั้นวรรณะ จะยากจะดี จะไม่ดี จะมีจะจน ทุกคนเข้าถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ได้ เมื่อได้ฟังอนุสาสนีปาฏิหาริย์ หรือดื่มน้ำที่ควรดื่มของพระศาสดา เจริญธรรม